สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ วันนี้นะครับก็มีรถเหล็ก Hot Wheels นะ เป็นเจ้า Lambo นะครับ นี่นะครับก็คือเจ้า Lamborghini เนี่ยครับ Lamborghini Sesto Elemento นะครับ ด้านหลังนี่จำหน่ายโดยบริษัท One Deck Toy นะครับ เห็นไหม นี่ครับผมคันนี้ที่ไปซื้อมาในโลตัสนะครับจากคลิปที่แล้วเนาะ ดูรถกันดีกว่าชึบ นี่นะครับก็คือเจ้าตัวรถ Lamborghini นะครับ สีฟ้าอ่อนๆ สวยนะครับ ตัดด้วยสีส้มนะ มีลูกเล่นเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ซึ่งรถจริงๆนะ มีแค่ 20 คันนะครับ เราน่าจะไม่มีโอกาสได้เจอมันแน่นอนนะ ใต้ท้องนะครับ นี่ใต้ท้องนะครับก็จะเขียนว่า Make in Malaysia นะครับ โลโก้ Hot Wheels Lamborghini Sesto Elemento นะครับ คันนี้ผมเจาะท้อง ใส่น็อตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นล้อยาง ดูหน้ารถนะครับ ฝากระโปรงหน้า นี่ ฝากระโปรงหน้ามีโลโก้ Lamborghini นะครับ สวยๆเลย ไฟหน้าก็ติดดีคอมาให้ชัดเจนนะครับ นะรายละเอียด ดีนะ ช่องรับลม ดัดลมด้านข้าง ตรงแถวๆกันชนนะครับ ก็เจาะมาให้ดีสวยงาม กระจกเป็นพลาสติก ออกจากสีชาชาสีดำๆสักนิดนึงนะ นี่ตัดลูกเล่นตรงนี้ด้วยสีส้มนะครับ ด้านฝากระโปรงท้าย ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Hot Wheels แล้วก็ตัดขอบเส้นด้วยสีส้มให้รายละเอียด detail ที่มันเด่นขึ้นมานะครับ ดูไม่กลืนเป็นเนื้อเดียวกับสีรถไป ใช้ได้ใช้ได้ ด้านข้างตัวรถอย่างที่บอกไปว่าเจาะท้องเปลี่ยนล้อไปแล้ว คันนี้ก็ใส่เป็นลายดาวนะครับ ลายดาวสีโครเมียมเลยเป็นล้อยาง ตรงประตูก็ทำลายเส้นนะครับทำสันมาได้สวยงาม แต่ว่าด้านข้างก็เรียบๆไม่ได้ติด decal โลโก้อะไรมาให้ ตรงห้องโดยสารไม่มีกระจกนะ นี่แต่ภายในนะชุดเบาะชุดคอนโซลเป็นสีส้มหมดเลย สวยนะแจม ด้านท้ายตัวรถด้านท้ายตัวรถคันนี้เรียบๆนะ ไม่ได้แต้มสีหรือติด decal ไฟท้ายอะไรมาให้เลยนะครับ โลโก้ด้านท้ายก็ไม่มี มีสปอยเลอร์หลัง ตัวนี้เป็นโลหะชิ้นเดียวกับตัวรถนะ หล่อขึ้นรูปมาเป็นชิ้นเดียวกันเลย แข็งแรงทนทานแน่นอน ตรงนี้นะครับก็เป็นเหมือนชุดเฟืองเกียร์ด้านท้ายออกมา สวยงามนะ คลิปนี้นะครับก็เอา Lamborghini ของ Hot Wheels นะ เป็นเจ้า Sesto Elemento นะครับ น่าจะเป็น hypercar เลยนะ ไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์นะครับคันนี้เพราะว่าผลิตแค่ 20 คันนะครับ รถจริงๆอะ่ะ ก็จับเปลี่ยนล้อไปนะ ก็สวยๆ สไตล์ของใครของมันละกันนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ